มันเหรออีดอก มันมี illusion กับ
อยู่ไหน อยู่ไหนวะ
จะตายแล้วพี่สวย
อยู่ไหนกูหาไม่เจอ
ตายแล้วเทคตัวเอง โยโต้หนีไปโยโต้หายไปไหน
ไปนึง
โยโต้อยู่นี่ ฮึบมัน
โอ้
เจมันไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง เจไม่ต้องห่วง
ลงมาเลย
โอเคน้ำแข็งน้ำใจยิงใครยิงได้เอ้ายิงใครยิงได้เอ้า ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมันก็แข็งอีกรอบเจ๊อย่าโดนจับก็พอ เจ๊อย่าโดนจับก็พอเจ๊ดูบอกไว้ไงอ๋อ
เว้ย
มันเป็นความแผน
อ่ะโอ้หนีไปก่อนหนีไปก่อนหนีไปก่อน
ไม่ต้องห่วง หนีอยู่ เอสจังแอสซิลัง เห็นไหมล่ะน้ำแข็งน้ำใจยิงให้ยิงได้อีดอก นี่ไง
ทุกคน
ฉันต้องบิงมาว่ะฉันมีแอสเซล พี่สวย
อันนึง
โอเคได้อยู่ โอเค
อีดอกใครยิงวะโอ๊ยโอ้ตัวเต็มเลยตัวเต็มเลย
อุ้ยมีคนมาค่ะ พี่สวยพี่สวยรอ
ไปก่อน
แม่หนูบล็อกไม่ได้อ่ะ โอเค
อันนึง
มันจะแข็งพี่สวยระวัง โอเคเดี๋ยวลงน้ำแข็งน้ำใจ แตก เลยระเบิดไปดิระเบิดไปดิตาย
ตายสอง
ตายดิ ไงอะ วงน้ำใจวงน้ำใจวงน้ำใจเหรอ
ตายหมดค่ะอีดอกทอง
มันเลิศว่ะ
รู้จักวงน้ำแข็งหรือเปล่าหนู
พี่สเกตติดให้หมดเกติดให้หมด
ยิ่งใจก็ยิ่ง วงน้ำใจอย่ายิ่งให้ก็ยิ่งได้นะรู้ปะ
โอ้รู้จักไหมวงน้ำใจอ่ะ วงน้ำใจอ่ะ
อ๋อ
ไว้เบอร์หนึ่งปะ
ไม่รู้ว่า สติกเกอร์ว่ะมันสติกเกอร์ว่ะอีกห่วงเจอกูแน่
ว่าเรารู้จักกันเหรอว่าเราสนิทกันเหรอ
เออเป็นเพื่อนมึงเหรอ
ว้ายเจ๊ เขาคิดว่าหนูสนิทกับเขาอ่ะ
เป็นเพื่อนมึงเหรอ อ๋อเอาเจ็บเจ็บเจ็บ
พี่สวยยังไงถ้ามันอยู่สอง
ไปดู
อาทิตย์เดี๋ยวนี้ คอมโบคอมจอย
ตาย แข็ง อ่ะ
ดูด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 อ้าว
เจ็บ อ๋อ
อ้าว
อะไรอ่ะ เขา
อย่ามาเก็บจงแข็ง
นาตาลีนาตาลีนาตาลี นาตาลีหลังว่ะ
ตาย
นาตาลีก่อนเออนาตาลี
โอ๊ย
วิ่ง มองไม่เห็นว่าหนีก่อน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 เห็นละ
โอเค
ตอนนี้น่ากลัวแต่ไม่น่ากลัว
แป๊บนึง ฉันต้องทำยังไงนะให้ฉันแปะอาวุธทันแป๊บนึง
อะไรวะ
โอ๊ย
เออ
ดูดเลือด
เออ
ตายซะมึงต้องตายวันนี้แหละ
เออ
อีหญิงอีหญิง
วงน้ำใจอย่ายิ่งให้ก็ยิ่งได้นะรู้ปะ
โอ้รู้จักไหมวงน้ำใจอ่ะ วงน้ำใจอ่ะ
อ๋อ